วิธีการทำงานในวันศุกร์ที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จในการทำงานและเติบโตมากขึ้นไปฟังกันครับ สวัสดีครับผมเธมส์เจ้าของเพจ thinkต่างและนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตนะครับวันนี้กับเธมส์เหมือนเดิมครับผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับก็สามารถหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น c ี Book นายอินคิโนคุริยะและ B2S นั่นเองนะครับก็เรื่องที่เทมจะมาชวนแบ่งปันเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนาะก็เป็นเกี่ยวกับเทคนิคนะฮะในการบริหารงาน บริหารเวลาของเราเนี่ยในช่วงของวันศุกร์นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็มาจากTED Talk เนาะของคุณลอร่า วันเดอร์แคมนะครับก็ ชื่อว่า How to Gain Control of Your Free Time นะครับแล้วก็ทางTED เนี่ยเขาก็ได้เอามาสรุปนะเอามาบอกเล่าเป็นบทความเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับในเว็บ ideas.ted.com นะครับก็สิ่งที่คุณลอร่าเขาพูดไว้เนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงวันศุกร์กันใช่ไหมครับเทมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนาะแม้กระทั่งตัวเทมเองนะครับในบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหวันศุกร์แล้วอะเดี๋ยวยังไงฮะวันพรุ่งนี้ใช่ไหมมันก็เสาร์อาทิตย์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์ก็มักจะเป็นวันที่คนเราก็มักจะไม่ค่อย ทุ่มเทกับการทำงานเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามันใกล้จะพักแล้วนะขอฉันแบบสบายๆนะชิลๆสักหน่อยได้ไหมนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะบางหลายครั้งเนาะบางทีศุกร์บ่ายเงี้ยก็เลิกทำงานแล้วก็มีนะครับเหมือนกันเนาะถูกไหมซึ่งเอาจริงไม่ใช่เรื่องผิดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าก็มันเป็นเรื่องปกติของการทำงานเหมือนกันนะครับยิ่งใกล้วันเสาร์อาทิตย์เท่าไหร่เนี่ยคือเราใช้พลังงานกันมาทั้งอาทิตย์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เราใกล้จะถึงเวลาพักเนี่ยเราก็มักจะค่อยๆผ่อนการทำงานของเราลงนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับสิ่งที่จะเอามาชวนคุยเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็จะเป็นการใช้เวลาผ่อน ช่วงวันศุกร์เนี่ยนะคือเราคงผ่อนเหมือนเดิมแหละคงไม่ได้ให้ทุกคนมาอัดอะไรกันเต็มที่แบบนั้นคงไม่ใช่นะครับแต่ว่า ผ่อนยังไงต่างหากให้เรายังสามารถสร้างงานที่ดีในอาทิตย์ถัดๆไปหรือว่าสร้างความสำเร็จในระยะยาวได้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีทิปส์อยู่ด้วยกันที่เอามาฝาก3ข้อนะครับข้อแรกนะข้อแรกเขาบอกว่าไอ้ช่วงวันศุกร์เนี่ยนะครับเป็นวันที่มักจะไม่ค่อยมีใครมานัดคุณอยู่แล้วถูกไหมส่วนใหญ่มันจะเป็นวันที่ คน รอบตัวคุณแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะครับก็เบาการทำงานลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมักจะมีเหลือมากกว่าวันอื่นอยู่แล้วนะครับแทนที่เราจะนั่งเฉยๆเนาะเราก็เอาเวลาตัวนี้ไปทำอย่างแรกคือ plan your upcoming week นะครับคืออะไรก็คือเอาเวลาไปวางแผนสำหรับอาทิตย์ที่จะถึงนั่นเองว่าฉันจะวางแผนการทำงานในอาทิตย์หน้ายังไงดีนะก็เป็นการเอาปฏิทินมากางเนาะแล้วก็ลองเอางานมาใส่อะไรพวกนี้ดูนะครับซึ่งนี่แหละการวางแผนง่ายๆภายในวันศุกร์นี่แหละครับที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถควบคุมการทำงานในทุกๆอาทิตย์ของเราเนี่ยในถัดๆไปของเราได้เนี่ยนะฮะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ ซึ่งนอกจากเรื่องของ การที่เราจะวางแผนเรื่องการทำงานแล้วนะครับ คุณยังสามารถเอามันมาใช้คิดได้ด้วยนะ ว่าเอ้ยแล้วเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณในอาทิตย์หน้าเนี่ยนะ คุณจะบริหารเวลาบริหารงานในชีวิตของคุณในอาทิตย์หน้าเนี่ยยังไงนะครับ ซึ่งไอ้เวลาในวันศุกร์ตรงนี้นี่แหละนะที่ไม่มีใครมากวนคุณนี่แหละ เป็นเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่คุณจะสามารถหยิบมันขึ้นมาใช้เพื่อวางแผนงานสำหรับอาทิตย์ถัดไปของตัวคุณนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการวิธีแรกที่คุณสามารถเอาเวลาเหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์ได้ นะ อย่างที่2นะครับคือ เขาบอกว่า absorb the overflow นะครับ ก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย พยายามอย่าวางปฏิทินอะไรของคุณเนี่ยนะไว้ในวันศุกร์จนเยอะเกินไป นะครับ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็น master เลยนะด้านการบริหารเวลาเนี่ยนะครับ เขามักจะเก็บช่วงเวลาวันศุกร์เอาไว้นะครับสำหรับเผื่อไว้นะ กรณีว่ามันมีงานด่วนเข้ามาที่เขารู้สมมติว่าวันจันทร์หรือวันอังคารอยู่ดีมีงานด่วนเข้ามาเลยนะครับ แล้วเขาอาจจะรู้ตั้งแต่วันพฤหัสนะหรือว่าเพิ่งจะรู้ในวันศุกร์เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงเวลาที่มันยังคงพอจะว่างอยู่ในวันศุกร์นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ทำให้เขาสามารถหยิบงานเหล่านั้นขึ้นมาพุ่งชนได้นะพูดง่ายๆว่า absorb เนาะดูดดึงดูดอะไรที่มันแบบล้นทะลักเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอามาใส่ในช่วงเวลาว่างตรงนี้ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ยังคงเหลือเวลาไว้เผื่อสำหรับการทำงานด่วนที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้เหมือนกัน นะครับนี่คืออีกอันนึงที่คุณสามารถทำได้ หรือแม้กระทั่งว่า มันมีงานด่วนบางอย่าง หรือว่างานบางอย่างที่เข้ามาก่อนระหว่างวันหยุดของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์เนี่ยก็ยังคงเหลือเขาเรียกว่า gap time ไว้นะเวลาปลอดภัยของคุณไว้ ให้คุณสามารถเอางานที่คุณอาจจะทำไม่ทันในช่วงจันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ยเอามาทำต่อในวันศุกร์ได้นั่นเองนะครับนี่คือสาเหตุที่คุณควรจะเว้นเวลาในการทำงานของวันศุกร์เนี่ยว่างเอาไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเอาไว้ใช้กับสิ่งเหล่านี้ นี่คือข้อที่2นะครับถัดมานะเทคนิคข้อที่3นะครับเขาบอกว่าให้ work through your punch list นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยเทมเชื่อว่าในการทำงานของทุกคนนะครับมันจะมีงานกระจุกกระจิกนะเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่บางทีมันไม่ต้องใช้สมองเยอะเช่นเคลียร์บิลเคลียร์เงินตอบอีเมลค้างๆอะไรแบบเนี้ยนะครับไอ้งานพวกนี้คือเป็นงานที่คุณไม่เหนื่อยอะเวลาคุณทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่คุณจะเอา วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยนะแบ่งเวลามาทำงานไอ้กระจุกกระจิกพวกนี้เหล่านี้เนี่ยนะครับคุณก็เอาเวลาไอ้งานกระจุกกระจิกเนี่ยเก็บไว้นะแล้วแพ็คเหมารวมเลยเอามาทำทีเดียววันศุกร์ซะนะครับส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยคุณก็ใส่งานที่มันควรจะเป็นงานที่มีคุณค่างานที่เป็น productive เนี่ยแล้วก็อัดมันเข้าไปให้เต็มที่นะครับถ้าทำได้เนาะแต่ว่าในชีวิตจริงของการทำงานเราเชื่อว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีงานพวกประเภทที่มันไม่ได้ใช้สมองมากอะแต่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับเอามาเก็บไว้ในวันธรรมดาด้วยเหมือนกันเนาะวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเพื่อให้เราได้มีโอกาสพักสมองแล้วก็ใช้พลังงานของเราได้เขาเรียกอะไรอะคุ้มค่า อย่างมี Effective นะครับต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นบางทีเนี่ยช่วงการทำงานช่วงประมาณเย็นๆละสัก4โมง5โมงเนี่ยนะครับในวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเนาะผมเชื่อว่าบางครั้งเราใช้พลังงานสมองหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ช่วง4โมง5โมงเนี่ยนะหรือว่า3โมง4โมงเนี่ยโอ้เป็นช่วงที่ดีมากเลยนะครับที่เราอาจจะพอหยิบยกอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่ต้องใช้สมองมากอะขึ้นมาทำได้แล้วก็ทำให้งานมันเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆได้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ทางผู้พูดเนี่ยเขาก็บอกว่าให้คุณแพ็ครวมไว้นะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้วันศุกร์เลยนะแล้วก็ทำมันทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการทำงานกระจุกกระจิกในวันอื่นๆนะครับคุณก็สามารถทำงาน productive ได้เต็มที่วันศุกร์คุณก็ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะโดยการเอางานเล็กๆมาทำเพราะฉะนั้นงานมันก็เดินหน้าอยู่ดีโดยที่คุณไม่เครียดด้วยนั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคข้อที่3ของเขาเนาะ สรุปนะเทคนิค3ข้อที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ในการทำงานวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับข้อแรกครับเวลาวันศุกร์เนี่ยนะ คงต้องบอกว่าคงให้มันว่างไว้อะนะอาจจะไม่ได้ต้องอัดอะไรเต็มที่นะครับซึ่งเวลาเหล่านั้นนะคุณสามารถเอามาใช้สำหรับ plan your upcoming week ก็คือวางแผนสำหรับอาทิตย์ถัดไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่เนาะถัดมาครับอย่างที่2ครับ absorb the overflow นะครับเก็บไว้สำหรับอะไรที่มันล้นทะลักเข้ามานะแล้วก็เอามันไปใช้ในเอาเวลาว่างเหล่านั้นนะมาใช้ทำเพื่อเคลียร์งานได้นะครับนี่คืออันที่2นะครับอันที่3ครับ work through your punch list นะครับก็คือเอางานเล็กๆกระจิกกระจุกกระจิกเนี่ยนะฮะมัดรวมกันแล้วเอามาทำมันในวันศุกร์เลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้คุณไม่ต้องเครียดมากด้วยนะครับแล้วก็เอามาทำเคลียร์พวกนี้นะซึ่งเป็นเวลาที่มันไม่มีใครมาชวนคุณทำงานสำคัญอยู่แล้วเนี่ยก็เอามาใช้กับเรื่องพวกนี้ได้นั่นเองนะครับนี่คือข้อที่3นะครับก็นี่คือทั้งหมดเนาะเทคนิค3ข้อที่เทมจะมาเล่าให้กับคุณฟังในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันเนาะแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานได้นะครับซึ่งคงไม่ได้บอกว่านี่คือวิธีการที่ถูกต้อง 100% นะครับเพราะว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของแต่ละคนนะครับขึ้นอยู่กับ บริบทในการทำงานขึ้นอยู่กับรูปแบบของตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคนนะครับซึ่งเรามีวิธีการบริหารวันศุกร์ของแต่ละบริบทเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับและนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในรูปแบบนะที่ผู้ เล่าเนี่ยเขาก็เอามาแบ่งปันให้ฟังนั่นเองนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับวันนี้เทมมีของขวัญพิเศษสำหรับผู้ฟัง 2050 Podcast และแฟนเพจ thinkต่าง by Thames เท่านั้นมาให้นะครับต้องบอกว่าคนที่สนใจในการพัฒนาตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะด้านการสร้างนวัตกรรมนะครับ3อย่างไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีหรือว่า Business นะครับมันมีแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์อยู่แพลตฟอร์มหนึ่งชื่อว่า Future Skill นะครับซึ่งทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ต่างๆได้นะครับโดยวันนี้เทมจะมีโค้ดลดกว่า 50% มาให้กับทุกคนนะครับถ้าใครสนใจฟังกันดีๆแล้วเตรียมจดกันไว้ด้วยนะครับ Future Skill เนี่ยเขาจะมี รูปแบบการเรียนให้กับทุกคนได้เลือกเนาะเป็น 2 แบบแล้วกัน แบบแรกก็คือการเรียนเป็นรายปีนะครับ คุณจ่ายแบบบุฟเฟ่เลยนะ จ่ายครั้งเดียวเรียนได้ทุกคอร์สที่คุณสนใจในแพลตฟอร์มเขานะครับ อันนี้คือแบบที่ 1 แบบที่ 2 คือคุณก็เลือกเป็นคอร์สเรียนคอร์สที่คุณสนใจเท่านั้นนะครับ เป็นคอร์สไปนะครับ คราวนี้เตรียมฟังโค้ดโปรโมชั่นสำหรับชาว 2050 Podcast และ thinkต่างดีๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ Buffet Pakage นะครับ เรามีโค้ดลด 50% จากราคาให้กับทุกคนนะครับ โค้ดนี้คือ AFFXTHINK นะครับ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ AFFXTHINK เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ ลด 50% จากราคาขาย เทมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description ด้วย หรือว่าในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็ให้ทุกคนไปกดแล้วก็มันก็จะกรอกโค้ดนี้โดยอัตโนมัติเลย นี่คือลด 50% เลยนะ จาก Buffet Package นะครับ คราวนี้แบบที่2เนาะแบบการเรียนเป็นรายคอร์สนะครับ ถ้าทุกคนต้องการจะเลือกเรียนแค่บางคอร์สเท่านั้นเนี่ย โค้ดที่เอาไปใช้ได้นะครับ ลด 100 บาทจากราคาขายนะครับ โค้ดที่ว่าคือ AFFXTHINK1 นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ AFFXTHINK1 ทั้งหมดเป็นตัวอักษรใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่คือโค้ดลด 100 บาทจากราคาขายเมื่อเลือกเรียนเป็นรายคอร์สนะครับ เช่นเดียวกันผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ในด้านล่าง description รวมถึงในคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนสามารถมากดแล้วมันก็จะเติมโค้ดให้กับทุกคนอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ยังไงถ้าสนใจเนี่ยก็ลองไปใช้กันดูหวังว่าจะทำให้เข้าถึงการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้ในความสบายกระเป๋าที่มากขึ้นเนาะแล้วก็ได้ทดลองเรียนอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ